สรุปความว่า Solution มันจะมีจุดเด่นๆของมันนะครับ อยู่สิบข้อด้วยกัน นะครับ เราจะไปดู ข้อที่หนึ่งก็คือ ใช้เหรียญ ยู เอส ดี ที หรือเหรียญที่มีความค่าคงที่เนี่ย ทำให้ ราคาไม่ผันผวน การที่เราจะซื้อแพ็กเกจต่างๆมันก็ใช้ เงินบาทเท่าเท่าเดิม ครับ ข้อที่สองคือ แพลตฟอร์มนี้มันถูกพัฒนาอยู่บน chain Polygon หรือ Polygon Chain ซึ่ง มันเป็นมันเป็น Blockchain ที่ได้รับความนิยมรองลงมาจาก Ethereum ซึ่งเป็นอันดับหนึ่ง นะครับ แล้วมันเป็น chain ที่ยืดหยุ่นแล้วก็ ค่าธรรมเนียมถูกถูกนะครับ น่ามันใช้เงินน้อยค่าธรรมเนียมนะ เพราะนั้นเขาถึงทำแผนแบบ Uni Level ได้นะครับ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่ง ค่าธรรมเนียมมันขึ้นไปถึงแพงๆเหมือนที่อื่นนะครับ ไม่แน่ Uni Level ก็อาจจะลำบากใช่ไหม มันก็ต้องมีคนสร้าง กับ Blockchain ตัวอื่นได้นะครับ ใช่ไหมมันต้องมี มาเมื่อไหร่ เราก็ทำ ใช่ไหม ข้อสี่ครับ แผนการตลาดมันสองชั้นสามคูณสามมันทำให้เกิดการ rerun หรือว่าการวนรอบเร็วขึ้นนะครับ วนทีหนึ่งก็ได้สามร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีหนึ่งก็สามร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณลองคิดดูและการวนแต่ละครั้งเราไม่ต้องรักษายอดไม่ต้องซื้อซ้ำเลย ลงครั้งเดียว เลเวลที่สอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเลเวลที่สองมีเก้ารหัสจ่ายเราแปด มาตูมหนึ่งครับตูมสองก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตูมสามตูมสี่ก็ up slot ต่อไปได้เลย นะครับ นะ มีกำไรอีกนะ รายได้ multi level สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ ชั้นลึกนะครับ คุณสามารถแนะนำตรงได้ใครอยากได้รายได้ตรงนี้นะครับที่เป็น passive income นะครับ คุณจะต้องเรียนรู้แล้วก็แนะนำคนให้เยอะที่สุดครับ แล้วก็พาเขาเรียนรู้สร้างกันไปช่วยกันสร้าง คุณจะมีรายได้ที่มหาศาลมากเหมือนที่ผมให้ดูตัวเลขนะครับ รายได้ข้อที่เจ็ดครับ รายได้ สิบเปอร์เซ็นต์ global pool แล้วครับใช้ smart contract ตัวเดียวคือใช้กระเป๋าตัวเดียวกัน เพราะนั้นเมื่อเราขึ้นสล็อตห้าแล้วเราก็รับกดไม่ต้องไปอัปเดต นะมันจะอัปเดตอัตโนมัตินะครับแล้วกดรับทุกๆรอบกี่รอบแล้วว่าสิบ สิบวันรอบแล้วตัวใหม่นะถ้าสิบวันรอบแล้วก็กดรับสิบวันรับทีสิบวันรับทีแหมถูกหวยเดือนละสามรอบ เห็นไหมฮะ รายได้เนี่ยที่เรากดเคลมนะกดเคลมวันไหนก็ได้ เมื่อมันออกมาแล้วให้กดปุ่มรับเนี่ยเรายังไม่กดมันก็ยังอยู่รอเราตลอดไปนะครับ ทุกทุกกระดานที่เราซื้อนะครับเราซื้อครั้งเดียว ซื้อครั้งเดียวครับ รับรายได้ตลอดชีพ ทุกกระดานทุกทุกบัญชีที่เราสมัครเข้าไปเราสามารถเปิดไปถึงกระดานที่สิบแปดนะครับ มันไม่ใช่เล่นๆนะครับ สุดท้ายครับแผนการตลาดของ Solution จ่ายออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจึงไร้ความเสี่ยงครับเพราะไม่มีเงินกองอยู่ในระบบ จ่ายมาหมดเลย แต่ถึงอย่างไรก็ตามทีนะครับเพื่อนๆครับ การลงทุนก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ดีถ้าคุณไม่รู้ยิ่งเสี่ยงมากนะครับ ถ้าคุณรู้คุณก็จะบริหารความเสี่ยงได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นก่อนที่จะลงทุนต้องศึกษาให้ดี นะครับสำหรับ roadmap นะครับก็คือ ในสามเดือนแรกเลยครับ ทีมพัฒนาตั้งตั้งเป้าว่าจะต้องมีคนที่เข้ามาที่นี่ครับโทษทีนะครับ ห้าพัน ห้าพัน ไอ ดี หรือ ห้าพัน คน ห้าพัน สมาชิก ห้าพัน รหัส นะครับและในในรอบเดือนที่ที่รอบไตรมาสสองก็คือเดือนเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ย เขาจะ ปล่อยเหรียญที่เป็น เหรียญประจำแพลตฟอร์มเนี่ยครับ แล้วเขาจะตรึงราคาด้วยด้วยเงินดอลลาร์ก็แสดงว่าเป็น stable coin แล้วก็จะมีคนถือครอง ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คนถือครองคือสมาชิก ห้าพัน รหัสนะ ก็คือเราแหละหนึ่งในนั้นนะครับที่จะได้ เราอยู่กระดานที่สูงขึ้นเราก็จะได้มากขึ้นครับ ไตรมาสที่สามก็คือเดือน เมษาพฤษภามิถุนาเดือนกรกฎาคมสิงหากันยาเนี่ยครับก็จะขยายแผนไปทั่วโลกจริงๆตอนนี้มันไปแล้วครับเพราะมันไม่จำเป็นจะต้องไปเปิดออฟฟิศไงครับ มันไปบนอินเทอร์เน็ตครับไปหลายๆประเทศแล้วตอนนี้ครับ ไม่ต้องรอให้ถึงนู่นหรอกครับมันไปแล้วครับกว่าจะไปถึงนู่นก็ โอ้หลายสิบประเทศนะ ตอนปลายปีนะครับก็เป้าหมายคือจะต้องมี user เนี่ยห้าหมื่นรหัสนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่ามันเกินครับ ถ้าถ้าถ้าระบบลื่นไหลไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเกินครับเป็นแสนเลยนะครับ สิ้นปีเนี่ย ก็ขอบคุณทุกคนนะที่รับฟังนะครับ ในช่วงท้ายนี้ก็ ผม